ครับก็สวัสดีนะครับผมนี่ ศึกดวลครับ เซิร์ฟ414ครับ ก็ลองไปดูศึกดวลกันนะผมชะตากรรมจะเกิดเป็นอะไรขึ้น โหย ดูครับผลกรรมที่รอคอยเราอยู่ครับโอ้โหเจอลูฟี่ตีไว้โอ้ย ดูอันแรกก่อนครับผม โอ้ยรับของก็ได้ครับ มาดูอันแรกครับผมสู้กับ โยคุซากินะเข้าไปดูก่อนเลย ทีมเราก็มีปูบอมนะครับ สายกินเงินนะปูบอม กากหวานบูทความเร็วไปตบไปทีหนึ่งโอ้เกือบตาย ปูบอมไล่โจมตีต่อ ตามในฟูบุกิครับผม แล้วก็บอลทองยิงเข้าไปโอ้โหทีเดียวหายครับผมโอ้โห เรามาดู อันสองมาครับผม สนามที่สองครับผม เอารีบเข้าสิ สนามที่สองก็เจอคอ จีนอส กากหวานเราเปิดก่อนครับผมโอ้โหบูทความเร็วไปตบไปหนึ่งทีตามด้วยปูบอมมันตีเข้าไป200,000ฟูบุกิเราเท่าไหร่โอ้โห250,000บอลทองยิงเข้าไป380,000ก็ติดไม่ยอท้อรอดไปครับผม ต่อยธรรมดาก็แตกครับผม จีนอสปิดเกมให้ครับผม ลูฟี่ก็โดนเราเก็บไปครับผม ก็เรามาดู คู่นี้บ้างครับผมที่โดนเราเขาตบมาครับผม ร่วงไปครับผมโอ้โหฝั่งเขาก็มีหน้ากากหวานไหม ทีม เอ้ยไม่ใช่นี่หว่ามันดูทีมตัวเองทำไมครับโอ้โหฝั่งเขามีทัตสึมากิร่างหนึ่งครับผม ฟูยุไคเข้ามาผมไม่เข้าครับผมโหติดบทขี้ไปสองตัว บอลทองซ้ำเข้ามาโหจีนอสโดนตบแตกครับผม กากหวานเรากระบุดความเร็วมาต่อตบไปทีหนึ่ง ปูบอมซัดเข้าไปไม่เข้า ฟูบุกิเท่าไหร่โหย ตามด้วยบอลทองยิงเข้าไปโอ้โหไม่เข้าเลยครับผมโหทำไมมันบอลจังวะ ขอรอบสองครับผมจักรพรรดิเด็กซัดเข้ามาติดบทขี้ไปแล้วโอ้โหติดบทขี้ไปกี่ตัวเนี่ย โดนทัตสึมากิเข้ามาโอ้โห โดนบอลทองซ้ำเข้ามาก็ยังไม่เข้าโอ้โห โดนตบมา หน้ากากวันเราบูท หิวเลือดทั้งทีม ตบไปสองทีสามทีโอ้ย ดูคูบอมรอ ซัดไม่เข้าเลยโอ้โหมี damage เลย ฟูกิก็ตีไม่เข้าโอ้โห บอลทองยิงธรรมดา ซุปเปอร์ดาร์คเข้ามาตีตามด้วยปูบอมโอ้ย จักรพรรดิเด็กมันเอาเราอีกแล้วโอ้โห ก็ยังไม่โดน stun ครับ ทัตสึมากิฟูยิไคเข้ามาอีก80,000เลยนะ บอลทองซ้ำมาอีก80,000โอ้โหแรงชิบหายแล้ว กากหวานเราหิวให้เพื่อนครับ ตบไปสองทีสามที ตีใครไม่เข้าเลย damage ไม่เข้าเขาเลยอ่ะเขาเลือดเยอะแน่เลย ฟูบุกิก็ตีไม่เข้าโอ้ย บอลทองแล้วเข้าเปล่าโอ้โหไม่เข้าครับผม โอ้โห super dark มาตีเรา ปูบอมมา ฝั่งเขานี่โคตรถึกเลยนะ จักรพรรดิเด็กเอาไปแล้วจักรพรรดิเด็ก
不愉快。
ฟูยุไคคีเต้เข้ามาอีกแล้ว รอบนี้เข้าแล้ว600,000ครับผม บอลทองละโอ้โห600,000ครับผม damage ไอ้นั่นอีกสักนนปูบอมเราขึ้นสวรรค์แล้ว หน้ากากหวานเราก็บูทความเร็ว บอลทองยิงเข้าไปโอ้โหไม่เข้า damage ศูนย์เลยโอ้โหยิงแรงชิบหายเลย นี่แทงท็อปไทยเข้าไปครับผมสร้างโล่มาครับผม ไอ้จักรพรรดิเด็กเอาไปแล้ว แสนกว่าเลยติด stun อีกโอ้โห น่าจะตายแล้วเจอฟูยิไคเข้ามา460,000บอลทองซัดเข้ามาอีก super dark มานะบอลทองเราขึ้นสวรรค์ครับผม เหลือแค่หน้ากากหวานเพียงตัวเดียวครับ จะอยู่ได้กี่ turn ครับผมโอ้โห หน้ากากหวานเรานี่มันถึกจริงๆเลยนะครับผม โดนจากพัดเด็กซัดเข้ามาอีกโอ้โหยังรอดอยู่โอ้โห ดูฟูยิไคเข้ามารอบนี้เท่าไหร่ 80,000โอ้โหไม่เข้าครับผม หน้ากากหวานมันถึกจริงๆครับผม ตบธรรมดาพอตบอีกตบอีกตบอีกโอ้โหตบโหดแท้วะ ซัดเข้ามาสิโอ้โหนั่นมัน turn 6แล้ว turn 7แล้วผม จักรพรรดิเด็กเปิดมา80,000โอ้โหติด stun ไปแล้วผม ฟูยุไคเข้ามารอบนี้เท่าไหร่80,000ครับผม ตามด้วยบอลทอง ขอ super dark ตามเข้าเอ้ยไม่ใช่เนื้อหน้ากากหวาน โดน super dark ต่อยมาก็ยังไม่ตายครับหรือว่าจะโดนฟูบอมเก็บครับนั่นจบแล้วผม ก็พลังก็ห่างกันประมาณเท่าไหร่เนี่ย300,000แล้วเนาะ ก็แพ้ไปครับผมโอ้โหคนโหดเลย รอบนี้เรามาเชียร์ใครเดียวผม ก็มีปูบอม ทัตสึมากิเราเชียร์คนไหนดีครับผม นี่น่าจะเชียร์ดูก่อน เชียร์คนบนดีกว่าเชียร์ทัตสึมากิครับผม เชียร์ไปแล้วผม250ครับผมงก ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ